Yeah <laughs> เสือมเราีเราเพื่ออะไรท้นมีเอ๊มมีเสื้อให้เขาตัวไหมเดี๋ยวเวมาเอามาลีาไม้มางไม้ออก่่ำอไรเลยแตกเลยนะตนปนึงหมไปนองไปไปเดี๋ยวให้พี่ลุงจ่ายสามเข็มได้จ่าประมาณสมเข็มได้แอนเซนไม่จ่ายด้วยเนี่ยแนองอะไอันไหนฮิเนอร์ครับมันเินอันนี้กาว คนนี้เขาเป็นอะไรเขาคุ้มพังอะไรอ่ะเขาน่าจะมาจากกาวด้วยครับผมกลมกาวนะกาวไปด้วยแล้วก็อาจจะไปสักข้างหลังมาแต่ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะน่าจะเกิดความเครียดอะไรเงี้ยครับเพราะเมื่อกี้ของขึ้นอนุมานขึ้นน่ใช่ครับผมอนุมาณขึ้นอนุมานขึ้นในทำน้ำร่างกายใช่ครับผมก็อะไรไปตรงไปถือไม้มาผมเข้าไปห้ามแย่งห้ามก็เลยก็เลยใช้ใช้แหวนที่อยู่ในมืออะไรมาต่อยผมต่อยครับครับผมเขารู้ไหมว่าต่อยอะไรเรา ก็ไม่รู้เนาะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมของขึ้นเนาะครับผมของขึ้นแล้วเกี่ยวกับเรื่องกาวเรื่องอะไรด้วยครับมีกระดงกาวเนี่ยงก็อนุดมานี่ดมกาวอยู่ใช่ครับใช่โดมกาวอยู่ที่หน้าห้องเราใช่ใช่แล้วเราเราบอกเขาว่าไงครับก็เลยมาตักเตือนให้กลับบ้านครับผมกลับบ้านใช่ก็อยากขยับมาโดงแบบนี้เอย่าขยับก็เห็นแล้วเขาจะมองว่าไม่ดีออ๋ครับพอเขาก็ออกไปรอบนึงเสร็จเขาก็แอบโดมอยู่แถวข้างบ่อน้ำครับครับแล้วก็ขึ้นมาที่บ้าน เขาขึ้นมาที่บ้านผมผมก็เตือนเขาอ,อีกครับอ่บตอนนี้ก็ว่าเขาอเตอนนี้เขากลับไปอีกรอบแล้วเขาก็ไปเอา,ไม,มาอไม้มาไม้มาพอดีอผมว่เห็นถึงไม้ผมก็เข้าไปจับไม้แล้วเขาอะไรก็เลยม,มาต่อยผมเพราะเขาสมแหวนด้วยนะใช่ครับผมเขาสมแหวนของคอดมกาเสร็จของขึ้นเลยใช่ครับผมก็ดมก g a r เาชอบชอบชอบม,มีอาการของขึ้นครับไอ้นั้นกาวนั่นไก่ฮินเนอร์ไงใช่ครับผมกาวฮินเนอ้โอ้โดนฝองยางลมมันก็ตีกันแหลกเลยใช่ครับผมก็เลยจำจำเพียงนะจำคนอื่นไม่ได้ครับ